แม้เราจะทรมานกายด้วยวิธีการต่างๆจนจิตดิ้นรนเร่าร้อนกายกระสับกระส่ายปวดเสียนอย่างหนักแต่นี่ก็ไม่ใช่หนทางดับทุกข์เลย การงดเสวยกระยาหาร อาจจะทำให้เราพ้นทุกข์ก็เป็นได้ เกือบหกปีแล้ว ที่เราเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ทุกอย่างที่เราทำอยู่ ล้วนไม่ใช่หนทางดับทุกข์เลย สายพิณทั้งสามสาย ขึงตึงเกินไปอาจขาดหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะเสียงพิณที่ไพเราะน่าฟังนั้น ย่อมเกิดจากสายพิณที่ไม่ขึงตึงเกินไป หรือหย่อนเกินไป ทางสายกลางนี่ล่ะเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่ควรดำเนิน